สหรัฐเตรียมล่าตัวมือแฉข้อมูลความลับหน่วยข่าวกรอง ซิมบับเวเปิดธนาคารวัวแห่งแรกของประเทศ ใช้วัวเป็นสินทรัพย์เปิดบัญชีเงินฝากและกู้ยืมเงิน ศิลปินไซปรัสสร้างสรรค์ผลงานรูปโถส้วม ตั้งหน้าธนาคารกลาง ประท้วงรัฐบาลโจ่งแจ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการเกาะกระแสโลกนะครับ กับผมอิทธิเดชบุญทิตานนท์
และดิฉันชื่นจิตเจริญพงษ์ชัยค่ะ
ครับตอนนี้ต้องบอกว่านักการเมืองนะครับในสหรัฐอเมริกาในรัฐสภาของเขานะครับ
อืม ค่ะ
กำลังเต้นเป็นเจ้าเข้าเลยนะครับนั่งกันอยู่ไม่ติดแล้วนะครับไล่ตั้งแต่ประธานาธิบดีเลยนะครับเรื่อยไปจนถึงบรรดาสสสวนะครับเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับมีอดีตเจ้าหน้าที่ของ
อืม ค่ะ อือฮึ
ซี ไอเอ
ค่ะ
คนหนึ่งนะครับออกมาแฉว่า รัฐบาลสหรัฐเนี่ยมีการ สั่งให้หน่วยข่าวกรองแห่งหนึ่งนะครับแอบไปล้วงข้อมูลความลับหรือว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวของประชาชนคนทั่วไปนี่แหละครับที่อยู่ในโลกออนไลน์นะครับบรรดาเว็บไซต์ต่างๆที่มีผู้คนใช้อยู่เป็นเป็นหลักร้อยหลักพันล้านคนนะครับอย่าง Facebook เอ่ย
อืม ค่ะ อือฮึ
Google เอ่ยนะครับหรือแม้แต่เครือข่ายที่ให้บริการด้านจดหมายอิเล็กทรอนิกส์อย่าง
อืม ค่ะ
Gmail เนี่ยก็โดนล้วงข้อมูลไปนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับหน่วยข่าวกรองนี้เนี่ยก็ยังมีการแอบไปดักฟังการสนทนาทางโทรศัพท์ของคนอเมริกันทั่วไปด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเนี่ยขั้นร้ายแรงเลยทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ เรื่องนี้ค่ะก็เลยทำให้สมาชิกรัฐสภาหลายคนเลยนะคะ ลงความเห็นว่าต้องนำคนที่เปิดเผยเรื่องนี้ค่ะมาดำเนินคดีโดยเร็วเลย เนื่องจากว่าสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่เสื่อมเสียชื่อเสียง แล้วก็เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศด้วย แต่ว่าก็มีบางส่วนค่ะ รวมถึงประชาชนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่บอกว่าความจริงการมาเปิดเผยเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เพราะว่าการที่รัฐบาลทำอย่างนี้ไม่ถูก รัฐบาลไม่มีสิทธิ์ที่จะแอบฟังหรือว่าแอบดูใครทั้งสิ้นเลย เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับหลังจากที่หนังสือพิมพ์ The Guardian ของอังกฤษนะครับรวมถึง Washington Post ของสหรัฐนะครับ
อืม ค่ะ
ออกมาเปิดเผยนะครับเสนอข่าวเนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์ของนายเอ็ดเวิร์ด สโนเดนนะครับคนนี้เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ระบบจัดจ้างนะครับของหน่วยข่าวกรองกลางของสหรัฐหรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อ
อืม
ซี ไอ เอ นั่นเองนะครับเอ่อเขาออกมาแฉว่า
ค่ะ
ตัวเขาเนี่ยมีข้อมูลในเรื่องที่สำนักงานความมั่นคงแห่งชาตินะครับหรือว่า
อืม
เอ็น เอส เอ นี่นะครับเข้าไปล้วงข้อมูลในโลกออนไลน์ของชาวอเมริกันนะครับอย่าง
อืม
Facebook เอยหรือว่า Google นะครับแม้ว่าแม้แต่
ค่ะ
Gmail เนี่ยก็โดนไปด้วยนะครับ
อืม
รวมถึงมีการดักฟังการสนทนาของผู้คนทางโทรศัพท์อีกด้วยนะครับก็เลยทำให้บรรดานักการเมืองในรัฐสภานะครับนั่งกันไม่ติดแล้วเพราะว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงล้วนๆเลยนะครับ
อ่าเรื่องนี้ค่ะก็แดงขึ้นมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้ว ตอนแรกๆค่ะก็ต่างฝ่ายเนี่ยก็ต่างปฏิเสธกันวุ่นเลย แม้แต่ประธานาธิบดีบารักโอบามาเองนะคะก็ยังพูดว่าไม่มีใครแอบฟังโทรศัพท์ที่ไหนทั้งสิ้นเลย ทั้งหมดค่ะก็เป็นเพียงการทำงานเพื่อความมั่นคงแล้วก็ความ
Their efforts have already shown some excellent results in the biggest insurance market
ปลอดภัยของประเทศชาติเท่านั้น แต่พอ สื่อ
in the country.
มีการนำ เทปเป็นเทป
Uh, there are two main things that Americans need to know
สัมภาษณ์ของนายสโน เดนนะคะมาออกอากาศเมื่อวันอาทิตย์ ค่ะ
when it comes to telephone calls.
บรรดาสวสสในกรุงวอชิงตันดีซีก็เริ่มจะอยู่ไม่
Nobody is listening to your telephone.
เป็นสุขแล้วก็มีการเสนอให้นำตัวนายสโนเดนเนี่ยมาดำเนินคดีแล้วก็ ลงโทษสถานหนัก
That's not what this program's about.
ค่ะ โทษฐานที่ทำให้ความน่าเชื่อถือของประเทศเนี่ยต้องมัวหมอง และล่าสุดค่ะทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็รับลูกอย่างรวดเร็ว โดยกำลังหาช่องทางนะคะเพื่อที่จะนำตัวนายสโนเดนมาขึ้นศาลให้เร็วที่สุดค่ะ
ครับแต่ก็มีสสหรือว่าสวบางส่วนเหมือนกันนะครับที่ว่าให้การสนับสนุนนายสโนเดนนะครับโดยเห็นว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ย
อือหือ ค่ะ อืม
ไม่มีหน้าที่ที่จะไปคอยตามดูนะครับว่าประชาชนเนี่ยกำลังทำอะไรบ้างนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยเป็นประชาชนซะอีกนะครับที่ควรจะต้องรู้ด้วยนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังทำอะไรเพื่อประชาชนบ้างนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีประชาชนอีกจำนวนมากเลยนะครับออกมาแสดงพลังเพื่อสนับสนุนนายสโนเดนนะครับมีการเปิดเว็บบล็อกนะครับเพื่อยื่นข้อเรียกร้องไปยังประธานาธิบดีโอบามา
อือหือ ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ
ไม่ให้มีการดำเนินคดีนะครับรวมถึงให้อภัยโทษด้วยทั้งที่เรื่องนี้นะครับยังไม่มีการทำขึ้นเป็นคดีความด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งก็มีคนเนี่ยเข้าไปในเว็บบล็อกนี้มากมายหลายหมื่นคนแล้วนะครับส่วนใน
ค่ะ อืม ค่ะ
Facebook เองก็มีการจัดตั้งกองทุนนะครับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายให้กับนายสโนเดนเนี่ยเอาไว้สู้คดีนะครับแล้วก็เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากเปิดเว็บนี้ขึ้นมานะครับ
อื ม ค่ะ อือหือ
มีคนบริจาคไปแล้วนี่มากกว่า แปดพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็นอกจากนี้ก็ยังมีชาวนิวยอร์กกลุ่มหนึ่งไปชุมนุมอยู่ที่ทางทางขึ้นลงของสถานีรถไฟใต้ดินนะครับเพื่อแสดงพลังสนับสนุนนายสโนเดนด้วย
โอ้โฮ ค่ะ แหมก็เมื่อกี้เห็นป้ายนะคะบางคนบอกว่านายสโนเดนเป็นเหมือนฮีโร่อะไรแบบนี้เลย
อืมครับ
และหลังจากที่เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่โตค่ะนายสโนเดนเนี่ยก็คงรู้ตัวแล้วว่าอยู่ในสหรัฐอเมริกาต่อไปไม่ได้แน่ๆค่ะเขาก็เลยเดินทางบินไปที่เกาะฮ่องกงโดยหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเขตปกครองพิเศษของจีนแห่งนี้เนี่ยจะช่วยให้เขารอดพ้นเงื้อมมือของกฎหมายสหรัฐได้
ครับ
แต่ต้องบอกว่าเขาคิดผิดค่ะเพราะที่จริงแล้วนะคะสำหรับสหรัฐกับฮ่องกงมีสนธิสัญญาส่งผู้ต้องหาข้ามแดนระหว่างกันซึ่งมีการลงนามไปตั้งแต่ปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบหก หรือว่า หนึ่ง ปีก่อนที่ฮ่องกงเนี่ยจะกลับคืนสู่อ้อมอกของจีนค่ะ และล่าสุดนะคะก็มีสสของฮ่องกงรายหนึ่งด้วยออกมาบอกว่าถ้าพบตัวนายสโนเดนค่ะก็จะส่งตัวให้กับทางการสหรัฐทันทีเลย แต่ว่าจนถึงตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีคำร้องขอจากสหรัฐแต่อย่างใดค่ะ
ครับแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายรายหนึ่งนะครับบอกว่านายสโนเดนเนี่ยยังไม่ถึงทางตันซะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเขาสามารถยื่นคำร้องขอลี้ภัยทางการเมืองซึ่งเกาะฮ่องกงเองเนี่ยก็มีกฎหมายที่ให้ความคุ้มครองผู้ที่ลี้ภัยนะครับด้วยเหตุผลนี้เองนะครับจึงแต่ว่าให้ความคุ้มครองเนี่ยเป็นอย่างดีเลยเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับส่วนข้อกังวลที่ว่าทางการฮ่องกงเนี่ยอาจจะรีบส่งตัวเขาให้สหรัฐเพราะว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะครับก็เพิ่งเดินทางไปเยือนสหรัฐมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
เอ่อเรื่องนี้เนี่ยก็ยังมีทางออกอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ทางการฮ่องกงเนี่ยกำลังมีการทบทวนกฎหมายรับผู้ลี้ภัยอยู่นะครับนั่นหมายความว่าถ้านายสโนเดนเนี่ยยื่นเรื่องขอลี้ภัยในตอนนี้
อือฮึ ค่ะ
เรื่องของเขาเนี่ยก็ยังคงค้างอยู่ในศาลอีกระยะเวลาหนึ่งเพราะว่ากฎหมายเนี่ยยังไม่มีการปฏิรูปเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับแล้วก็รอด้วยนะครับถ้าเกิดกฎหมายนี้เสร็จสมบูรณ์เนี่ยเชื่อว่าอาจจะใช้ระยะเวลาหนึ่งซึ่ง
อืม ค่ะ อืม
ในในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยนายสโนเดนเนี่ยก็ยังอยู่ในฮ่องกงได้อย่าง
ค่ะ อา
สบายๆนะครับ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะปัญหาอยู่ที่ว่านายสโนเดนเนี่ยล่าสุดค่ะได้หายตัวไปจากโรงแรมเมื่อตอนเที่ยงนะคะของวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะโดยพนักงานโรงแรมนะคะเขาบอกเพียงว่านายสโนเดนเนี่ยเช็คเอาท์ออกไปแต่ว่าไม่ได้บอกอะไรทั้งสิ้นเลยซึ่งสื่อบางสำนักเนี่ยบอกว่าเขาเดินทางออกจากฮ่องกงไปแล้วค่ะในขณะที่ เอ่อเดินทางออกไปแล้วหลังจากที่รู้ว่าฮ่องกงเนี่ยมีสนธิสัญญาในการส่งผู้ต้องหาข้ามแดนกับสหรัฐแต่ว่าด้านหนังสือพิมพ์ The Guardian ค่ะที่เขาเกาะติดเรื่องนี้มาตลอดยืนยันว่านายสโนเดนน่าจะยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวฮ่องกงนี่แหละซึ่งก็ตรงกับคำบอกเล่าของเพื่อนสนิทของนายสโนเดนเหมือนกันค่ะที่บอกว่านายสโนเดนเนี่ยไม่มีแผนการใดๆทั้งสิ้นเลยคือความจริงเขาแค่อยากจะเปิดเผยเรื่องนี้แล้วก็เก็บตัวเงียบต่อไปแต่พอเรื่องราวทุกอย่างเปิดเผยจนกลายเป็นเรื่องใหญ่โตแบบนี้ค่ะก็เลยกลายเป็นว่าเขาต้องทำการหลบหนีเจ้าหน้าที่หลบหนีทางการของสหรัฐอย่างเต็มที่เลยแล้วก็ไม่ได้มีการวางแผนไว้ด้วยว่าจะหนีไปที่ไหนก็แหมตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนจริงๆค่ะ
ใช่ครับสำหรับนายเอ็ดเวิร์ดสโนเดนคนนี้นะครับตอนนี้อายุ ยี่สิบเก้าปีแล้วนะครับเคยทำงานให้กับหน่วยข่าวกรองกลางของสหรัฐหรือว่า
อืม
ซี ไอ เอ นะครับในตำแหน่งผู้ช่วยช่างเทคนิคเนี่ยนานอยู่ประมาณสัก สี่ ปีนะครับเป็นสัญญาว่าจ้างแบบลูกจ้างชั่วคราวนั่นเองนะครับเจ้าตัวบอกว่าเมื่อ
ค่ะ อืม
สาม สัปดาห์ก่อนนะครับไปทำงานอยู่ใน
อือฮึ
หน่วย เอ็น เอส เอ หรือว่าสำนักงานข่าวข่าวกรองความมั่นคงกลางนี้นะครับที่ตั้งอยู่ในรัฐฮาวายนะครับปรากฏว่าแกไปพบข้อมูลนะครับที่
ค่ะ อืม
ระบุให้เห็นชัดเจนนะครับว่าทาง ซี ไอ เอ เนี่ยมีการไปแอบ
อืม
ฟังหรือว่าล้วงข้อมูลนะครับองค์กรนี้ตั้งมาตั้งแต่สมัยอดีตประธานาธิบดีจอร์จ
ค่ะ
ดับเบิลยู บุชแล้วนะครับแล้วก็เขาก็เลยเนี่ยแอบก๊อปปี้ข้อมูลนี้ไว้นะครับแล้วก็ลางานเจ้านายนะครับบอกว่าป่วยขอพักสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับแล้วก็จะกลับมาจริงๆแล้วเขาจะเอาเอกสารนี้หรือว่าข้อมูลนี้ออกมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนนะครับแกให้เหตุผลว่าแกทนไม่ได้นะครับที่จะต้องมีชีวิตหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่มีคนเนี่ยเหมือนคอยจับตาดูอยู่ตลอดเวลามีความลับหรือว่าจะคุยอะไรส่วนตัวเนี่ยก็มีคนคอยแอบฟังแอบดูอยู่
อืม ค่ะ อืม อื ม ค่ะ อา อืม
นะครับ
ค่ะ แต่ว่าการกระทำของนาย Snowden ครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการรั่วไหลนะคะของข้อมูลที่สำคัญอย่างยิ่งเลยของสหรัฐ ถือว่าเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ว่าอย่างนั้นเลยก็ว่าได้ค่ะ
อืมใช่ครับตอนนี้บรรดาสสสวอย่างที่บอกนะครับนั่งกันไม่ติดนะครับก็เลยมีการเรียกร้องนะครับบอกว่าให้ทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยทบทวน
อืม ค่ะ
นโยบายการว่าจ้างลูกจ้างแรงงานนะครับที่มาเข้ามาทำงานในหน่วยข่าวกรองหรือว่าหน่วยความมั่นคงต่างๆนะครับเพราะว่าตามสถิติของปีที่แล้วนะครับปี
อือฮึ ค่ะ อืม
สองพันสิบสอง พบว่าลูกจ้างชั่วคราวเนี่ยที่จ้างกันเป็นรายเดือนรายปีเนี่ย
อืม
ถึง สี่แสนแปดหมื่น คนนะครับสามารถเข้าถึงข้อมูลที่ควรจะเป็นเรื่องของความลับความมั่นคงนะครับก็น่าน่ากลัวอยู่เหมือนกัน
โอ้ อา ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อครับ